กราบสวัสดีจ้า
สวัสดี
ทุกคน ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ กับคลิปยาวของเรานะคะ วันนี้เราได้เมนูตำป่าพี่น้อง ตำป่ากล้วย ตำป่าบักพร้าวนะคะ ส้มตำธรรมดานี่แหละ แล้วก็มีหอยด้วยนะคะทุกคน มันเป็นหอยเชอรี่น้อยบ่เนาะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่น้อยพี่น้อง แซ่บๆ กับตำบักหุ่งค่ะ ตำเองค่ะ ใส่บักกอกแซ่บหลาย ขออนุญาตตามบายเด้อพี่น้องเด้อ นั่งใหม่ก่อน
บ่น้อยเลย
นั่งใหม่ซะก่อนนะคะ เอาหอยไม้จิ้มนำนะคะ อันดับแรกก็สิสระน้ำซะก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่แซ่บจั่งใด๋ก็ตำเองเนาะ ตำเองแล้วเขาก็มาหาแม่หลิงอยู่ป่าแตง ป่าถั่ว พี่น้องเอ้ย ป่ากล้วยก็มี ป่ามะพร้าวก็มีนะคะ วันนี้กินตำป่า มากิน มากิน มากินแล้ว
เผ็ดเด้
กินได้บ่ บางคนสิไห้เด้อพี่น้อง แซ่บเปรี้ยว
กินได้อยู่บ่ เออ
กินได้บ่
มันเผ็ดเด้ เอา
บักหลากินได้บ่
ชิม
ลองเบิ่งก่อนหนู เป็นไง
เผ็ดบ่
อย่าไห้เด้
บ่มีน้ำเด้
จะกินหอย
เราจะกินหอย
โอ้ บ่ได้เอาตาออกซ่าแม่ไหม แซ่บพี่น้อง หอยน้อย ตำบักหุ่งเปรี้ยวๆ เด้อมื้อนี้
แซ่บบ่
เปรี้ยวจี๊ดเลย คำน้อยๆ บ่แซ่บจ้ะ จัดคำใหญ่ๆ วันนี้ไม่มีผักนะคะทุกคน บ่ได้ไปนา บ่ได้ไปนาค่ะ ถ้าไปนาจะมีผักอยู่
ได้ผักคือบักกอก
ผัก บักกอก บ่แม่นผัก
ตากแดดกิน
เหลื่อมตา
ตากแดดกินพร้อม
เอาตามหน่อย
มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
ย่างแซ่บ
เอา
เข้ากันขนาดเด้อ
แซ่บบ่
ตำบักหุ่งกับหอย
โอ้ หน่วยใหญ่แท้ หน่วยน้อยๆ นะ
เขาอยากหน่วยใหญ่เนาะ
แต่ว่ากินเป็น
กินเป็น
อันนี้ชิวๆ กินข้าวป่า กินข้าวป่า
กินเป็น
แซ่บเลยเด้
พูน <laughs> เนื้อตาตาก็แซ่บเลย
หลานก็แซ่บเด้พี่น้อง บ่เผ็ด
บ่เผ็ดแล้ว กินแต่หอยเนาะ
แม่ให้ไปดู เนี่ยมันก็เอาขี้มันออก
เพิ่นแข่งกีฬาแล้วเพิ่นหยุดเรียนค่ะ แล้วเพิ่นสิวุ่นวายแน่เด้อเพิ่น
แซ่บบ่
หน่วยใหญ่เบิ่งดู ไข่เต็ม
มันมีน้ำ น้ำนา
น้ำเดียว
กินผู้เดียวมันจะบ่แซ่บเด้อค่ะ เฮาตำเสร็จแล้วเฮามากินในป่านี่แฮงแซ่บ คนก็สิว่า โอ้ย หม่องกินบ่ติ แม่นนะคะ กินอยู่บ้านบ่แซ่บ บ่ได้บรรยากาศ กินตากแดดจั่งซี้ละได้บรรยากาศเนาะค่ะ คำใหญ่ๆ
พูน
ขาดอย่างเดียว ขาดผัก เนาะ มันมีผักเนาะ
มานั่งข้างนี้บ่ เอามามา
ยังได้ออกกล้อง
เอามามา
มันเป็นของนี่
ข้างนี้
แซ่บบ่ บ่บอกว่าบ่ใส่เกลือ ใส่บักกอกเดี๋ยวจะว่าหั่น น้ำมะขามเปียกพร้อม
ส้ม
มะนาวพร้อม ใส่ทุกอย่าง เอาเสียมาจ้ำกับหอยให้เด้
ส้มนี่
นี่ล่ะ เอายังมาตำส้ม สิตำขมมันก็บ่คือ
ตำส้มคัก
เนี่ย
ชิม
มันนี้มันออกลูก
มันออกลูก
ขอตัวโซ่ยต่อกันเด้อพี่น้อง พอดีมีโทรศัพท์เข้านะคะ ไว้เจอกับเราสองคนคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย